เราถึง Krabi แล้วค่ะ เข้าเช็คอินที่พักที่ Phulay Bay ก่อน เข้ามาสู่สถาปัตยกรรมอันงดงาม <laughs> เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คอินก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรม
ค่ะ
Phulay Bay Ritz Carlton Reserve ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
เชิญนั่งพักค่ะ
ค่ะ
คะ
อ่าของ Ritz เอ่อ Ritz Carlton Reserve ก็จะเป็นแบรนด์แบรนด์แยกออกมาแบรนด์ extension นะคะที่เราจะเน้นในการที่จะแบบว่าลูกค้าของเราก็จะเป็นเราจะดูแลลูกค้าอย่าง
อือฮึ ค่ะ
personal service มากขึ้นค่ะก็คือดูแลจะมี
ค่ะ
butler ในการดูแล แล้วก็สถานที่ที่เราเลือกค่ะต้องเป็นมีความเป็น
อือฮึ
unique อะค่ะหมายถึงว่าจะไม่เลือกในที่ที่มีความพลุกพล่าน จะเลือกมีความแตกต่างกันแต่ในในแต่ละพื้นที่อะค่ะที่จะอธิบาย
ค่ะ ค่ะ
culture ของที่นั้น
แต่อันดับแรกที่จะได้คำว่า Reserve คือเรื่องของการบริการใช่ไหมคะ
ๆเรื่องของการบริการที่เป็น personal ที่ดูแลกันแบบเป็นส่วนตัวแล้วก็เข้าเข้าถึงความต้องการของของลูกค้า
อือฮึ ค่ะ
ได้เลยค่ะ กระเป๋าตั้งด้านหน้าไหมคะของ Reception Pavilion ค่ะ แต่ว่าปก ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะนิยมเดินป่าขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
อืม
ใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ตรงนั้นจะเป็น
ชั่วโมงครึ่ง
เดินตีสี่
สิบแปดค่ะ
น้องปิ่น
ปิ่นค่ะ
น้องปิ่นเป็น butler หรือต้นห้องของเรานะคะ
ห้อง ยี่สิบแปด
โอ้สีชุดเข้ากับสีม่วงเลยอะ
ตรงนี้จะเป็น in villa dining นะคะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ประตูสามารถเปิดออกไปด้านนอกเป็น outdoor bathtub ค่ะ สามารถแช่ได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะ มี pool สปา บริการด้วยค่ะ
ก็เข้ามาแล้วนะคะใน ห้องพักของ Pool Villa Reserve ที่ Phulay Bay อันนี้เข้าเข้ามาถึงปุ๊บก็ จะเป็นห้องนอนเตียง super big size คือพอฉันนอนเนี่ยกลายเป็นคนคนแค่อุ้ยนุ่มด้วยอ่ะ ขึ้นมาคือแอบนุ่มคือคือเดี๋ยวจะนอนให้ดูว่าไซส์ใหญ่ขนาดไหน คือคนแคระ จริงๆเราน่าจะเอาลูกมานะเพราะบ้านเราตัวสั้นๆ แล้วเราก็สามารถ นอนแบบนี้กันได้ทั้งบ้าน
Okay. Yeah.
ที่เหลือไว้ให้ใครนอนไว้เนี่ย
ใครจะมานอนปลายเตียงหรือบ้าง
อ๋อเขาเผื่อโยกเยก
ลิงเขารู้ว่าเธอนอนดิ้นไงโอเคจากห้องนอนถัดเข้ามา ประตูบานใหญ่บานนี้ก็จะเข้าสู่ ห้องน้ำที่อยู่ด้านขวา แล้วก็ห้องแต่งตัว ห้องอยู่ด้านซ้ายของเราตรงนี้ก็จะเป็นอ่างจากุซี่
ข้างบนก็จะเป็น
นี่เป็นอ่างส่วนข้างบน ก็จะเป็นช่อง
หอดูดาว
ความพิเศษของตรงนี้จุดขายก็คือคุณสามารถนอนตีฟองในอ่างแล้วก็แอบ ดูดาวท้องฟ้ายามค่ำคืนได้ นะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนี่สระที่สองแล้วนะอีกส่วนหนึ่งก็จะมี สระน้ำจากุซี่ outdoor อ้ออ่างล้างมือ
ที่แสนเฮอ
ไม่ต้องทะเลาะกันเนาะของใครของมัน เนาะ ดูสิความพิเศษ เขามีโรยใบไม้ให้เราแทนกลีบกุหลาบ
ใช่ใบไม้ร่วง
เอาเหรอ เอาเหรอแหมฉันก็นึกว่าเขาต้อนรับเราด้วยใบไม้สวยๆเอาแล้วเขาได้ค้นพบอะไรบางอย่าง
ฮัลโหลเรียกบัลเลอร์ด้วย
ที่สระน้ำ ข้างหน้าห้องเลยจะเป็น
ขนมโตเกียวหนึ่งคู่
ต้องคานต้องคานเป็นเอียน ลงสระ อันนี้ก็จะเป็นสระอังขาหน้าห้อง นะคะ
เรากำลัง
เรากำลังจะไปเรียนทำ
ค็อกเทล
ค็อกเท ล
ได้นะครับ
เรามาถึงมุมค็อกเทลบาร์ของเขาแล้วนะคะก็จะอยู่ติดกับชายหาด ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมให้เลือกทำในช่วงบ่ายแล้วแต่จะเรียนทำอาหารไทยหรือว่าจะเรียนพับดอกบัว เนาะมีหลายๆอย่างแต่สายเรียบร้อยอย่างเราก็ต้องเรียนหัดทำค็อกเทล
Okay. Yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับโอเค
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Mojito class นะครับ วันนี้ Lemon Ginger Mojito
ค่ะ
มันจะเป็นตัว signature ของทางบาร์เรานะครับ รัมสองออนซ์นะครับ หกสิบมิลลิลิตรครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะให้ลองชิมกันนะครับ
ยิ่งสีจะสาธิตวิธีทำโมฮิโต้นะคะ เป็น signature ของที่ Phulay Bay ตำ
ตำก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าบดมันจะแข็งมาก อ่า นะครับ
เหมือนขิงจะไม่ค่อย
อ่าขิงน่าจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะว่ามันยัง
ขิงไม่ค่อยแตก
อ่าชูหน่อย
โอเค
ชูให้ดูหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ กินได้ไม่ได้แล้วแต่คุณนะคะ ยิ่งสีลาไปก่อนค่ะ อันนี้เราก็เดินเข้ามาในศาลาสีจันทร์ซึ่งเป็นจุดเช็คอินของเขานะคะ เดี๋ยวเรารอ รถ มารับ โอเค
เออ สวยงาม เป็นจ้าข้าประดิษฐ์ด้วย
ฮู้ มีสบู่อาบน้ำ อ่ะอันนี้โอ้ เกลือขัดตัว หอมมาก นี่เป็นใยขัด เย่ เราเล่นน้ำกันดีกว่า
โอเค
วันนี้เรามาทานอาหารที่ห้องอาหารจำบูนซึ่งตอนนี้เปิดอยู่ห้องเดียว เป็นอาหารนานาชาติ
เราก็กำลังจะเดินไป
จะเดินไปที่ Infinity Pool เป็นสระส่วนกลางของเขา ตื่นเช้ามาก เพราะมาถึงได้ เข้าวันที่สองแล้วเนอะ แต่ยังเดินไม่ทั่วไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเขาเลย สนามหญ้า แล้วก็ทะเล
ไปแล้ว เราจะไปเกาะห้องกันนะครับ ถึงแล้วครับ หมู่เกาะ
อุทยานแห่งชาติ
ห้อง
เกาะห้องเกาะห้องโอ้ยมีปลาเสือเต็มเลยอ่ะ
อืม
เราก็นั่งเรือของโรงแรมที่เขามีบริการให้เรา มาส่งถึงตรงนี้ เมื่อกี้เราไปเกาะห้องที่เป็นตรงลากูนแล้วเนาะ
ลากูน
อันนี้เขาก็มาส่งเราตรงอุทยาน
เดี๋ยว
ถ่ายถ่ายปลาเสือออกกล้องหน่อย
นี่ไงถ่ายแล้ว
โอ้ยมีปลาทูด้วยอ่ะ